สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้มาวัด เอ่อ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือครับ อ่ะ วันนี้ก็ เรามาดูกันครับ โอ้ องค์พระองค์ใหญ่ครับ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ
หายไปอีกเปล่า
นี่ อันนี้สถานที่วัดอยู่ตรงนั้นครับ แต่องค์พระใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ องค์พระใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวจะพาเดินดูข้างบนครับ สวัสดีเนาะ อ่ะ ไป
นู่นวัดจริงอยู่นู่นสวย
เนี่ยวัดจริงอยู่นู้นครับ สวยมาก เดินไปเดินไป มีที่จอดรถแล้ว นี่หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือครับ พระไพโรจน์ พุทธานฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน คนเขาก็จะมากราบคารวะเยอะ น้องบูชาดอกไม้ยัง บูชาดอกไม้ตรงไหน
นู่น นู่น
ไปบูชาปะ ไป บูชาดอกไม้ครับ
ศาลานู้นศาลานู้นนู่นน่ะศาลานั่นน่ะ เอามาให้น้องด้วย อะไร อะไรเหรอ โอ้โห นอนหลับด้วย ตอนนี้กำลังเอาดอกไม้นะคะ บูชาดอกไม้จะไปไหว้หลวงพ่อ
เอาสีอะไร
สีขาว
สีขาวใช่ปะ
ใช่ ไม่โทษค่ะ
กล้องมา
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย
มา อ่าไปต่อครับไปต่อ ได้ดอกไม้แล้ว ได้ดอกไม้ เดี๋ยวจะไปไหว้ หลวงพ่อรุ้งครับ วัดท่ากระบือ วันนี้ก็ได้มีโอกาส วันขึ้นปีใหม่ด้วยครับก็ ขอให้ เพื่อนๆพี่ๆพ่อๆแม่ๆทุกท่านนะฮะมีแต่ความสุขความเจริญในวันปีใหม่ครับปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้มีความสุขความเจริญฮะ ตลอดปีใหม่นี้ ไปไปไปเดี๋ยวไปแล้วขึ้นไปไหว้แล้วครับ ใครมีโอกาสก็มาได้นะวัดท่ากระบือ จะเลยวัดท่าไม้มาหน่อยฮะสมุทรสาคร จะเลยวัดท่าไม้มาหน่อยนะ
ไม่หน่อยอ่ะเยอะอยู่
ก็เยอะอยู่ละ ฮะ ไปไหว้ข้างบน น้องไหว้ก่อนเลย ค่อยมาถือกล้องให้ ก็จะมีคนมาทำบุญเยอะปีใหม่ครับ ก็มีคนมาทำบุญเยอะมาก ที่จอดรถก็เยอะนะ นี่มีพระสมเด็จโตด้วยครับ แต่ผมก็ไหว้แล้วครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อนแป๊บ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ นี่ ไหว้เสร็จก็จะติดแผ่นทอง ไหว้เสร็จก็จะติดแผ่นทอง คนเยอะมาก ธูปจุดเทียนครับ
จุดก่อนนะลูกนะ
อ่าแค่นี้ก่อนเนาะ แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ครบแปดนาที นี่เอาใครว่างก็มาได้นะครับ เอาใครว่างก็ มาทำบุญได้ครับ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือครับ อยู่ที่สมุทรสาครครับ ก็จะเลยทางจะเข้าทางวัดท่าไม้ครับ เลยวัดท่าไม้มาประมาณสัก เกือบห้าโลครับ แล้วก็ถึงครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ